ว่าไอ้ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ตรงนี้ไม่มีอะไร
ตอนนี้ในในทางสอบสวนนะครับ เราก็ได้มี การรับคำร้องทุกข์เป็นเป็นคดีอาญาเพื่อเพื่อดำเนินการในส่วนของคนตายซึ่งเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุนะครับ ที่ที่ที่ก่อเหตุในครั้งนี้ ส่วนในส่วนของรปภ.ก็อยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ซึ่งก็ จะได้ดำเนินการและก็รอรอรอฟังแล้วก็รอประชุมการชี้แจงรวบรวมข้อมูลต่างๆ จากผู้บังคับบัญชาด้วยจากชุดสืบสวนด้วย
เบื้องต้นอาการรปภเป็นไงบ้างครับตอนนี้
แล้วตอนนี้ปลอดภัยนะครับรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
อาวุธมีดที่เห็น
อาวุธมีดที่เห็นในที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาวุธมีดของ ของคนร้าย
อืม ในเบื้องต้นเนี่ยอ่าได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใครบ้างครับในในในขณะนี้
ก็คือ ใน ในคดีนี้คดีชิงทรัพย์แล้วก็ คดีที่คนร้ายใช้อาวุธมีดเข้าไปเข้าไปก่อเหตุนะฮะก็ก็ดำเนินคดีกับคนร้ายนะครับแต่ในในทาง ในทางความเห็นทางคดีเนี่ยเนื่องจากคนร้ายถึงแก่ความตายก็ก็มันก็จะออกความเห็นตามตามกฎหมายต่อไปว่า คดีอาจจะต้องไปสั่งไม่ฟ้องเนื่องจากผู้ผู้ต้องหาถึงแก่ความตาย
ในส่วนของรอ
รอพอก็อยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
การรวบรวม ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ยังครับยัง
อืมยังไม่มีการแจ้งข้อหา
อืม แล้วได้มีการสอบถามทางพนักงานธนาคารไหมครับว่า เอ่อคนร้ายได้เงินไปเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยเอ่อเก็บรวบรวมมาหมดหรือยัง
เงินเงินของธนาคารที่คนร้ายได้ไปนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันบาท
อืม
นะครับได้ ได้คืนมาหมด แต่มีในส่วนที่ ติดอยู่ที่ศพคนตายนะครับพันกว่าบาทเนี่ย
อืม
อืม
ก็เดี๋ยวรอเราส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ส่งตรวจลายนิ้วมือแฝง เสร็จแล้วก็จะได้ส่งคืนให้กับธนาคารเพิ่มเป็นเงินของธนาคาร
อืม
แล้วทางเบื้องต้นเนี่ยทางทางธนาคารเนี่ยเขาให้ให้ให้การดูแลเจ้าหน้าที่รปภยังไงบ้างครับในการ
ก็เห็นว่าเมื่อเช้านะครับทางท่านผู้ทางผู้จัดการธนาคารสาขา จะเข้าไปเยี่ยมแต่ว่ายังไม่ได้รับการอนุญาตจากทางโรงพยาบาล
อืม
เนื่องจากช่วงนี้เอ่อเป็นช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับก็อาจจะมีการ
ครับ
ป้องกันมาตรการหลายอย่าง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรา โดยท่านผู้บังคับการก็ มี มีเอ่อคือจะเข้าไปเยี่ยมด้วยแต่ก็อยู่ในระหว่างประสานกับทางโรงพยาบาล
ผู้ก่อเหตุนี่เป็นสรุป
แน่นอนครับ ไม่ว่าจะบริเวณนั้นหรือบริเวณไหนก็ทางท่านผู้กำกับการนะครับ ก็ได้มี <coughs> มีคำสั่งอยู่แล้ว แล้วก็มีการออกกฎรายอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประจำจุด ธนาคารร้านทองนะครับ ทุกจุดจะต้องรายงานเหตุเจ้าหน้าที่ อะไรจะสายสายตรวจก็จะมีร้อยเวรสองร้อยเวรสายตรวจก็คือร้อยเวรสองศูนย์แล้วก็มีร้อยร้อยเวรเจ็ดศูนย์ซึ่งเป็น ระดับนายพันนะครับ ก็จะมีการการตรวจ ตรวจตราอยู่ตลอด ว่า แต่ละจุดแต่ละจุดที่จัดหน้าที่ไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดอยู่หรือเปล่า นะครับเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามไม่ให้มันมีเหตุเกิดขึ้นอยู่แล้ว
อืม
เบื้องต้น
กลุ่มรอปนะครับก็เดี๋ยวเราจะเรียกมาสอบปากคำอยู่แล้ว
อืม
แล้วรปภที่ได้รับบาดเจ็บล่ะคะได้มีการพูดคุย
ต้องสอบแน่นอนครับต้องสอบแน่นอน แต่ตอนนี้ต้องเข้าใจว่าเขาได้รับบาดเจ็บเขาอยู่ในระหว่างการรับรักษาจากแพทย์อยู่นะครับ